สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ HappyExample นะครับ วันนี้อยู่ใน ไอ ดี หลักนะครับ วันนี้ อ่า วันนี้จะมาเปิดกาชากันดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีตั๋วกาชานะครับ อยู่ สิบเอ็ด ใบนะครับ ตอนนี้ ผมจะมาเปิดตู้เซลลี่นะครับ ตามล่าแก๊งเซลลี่ดีกว่านะครับ วันนี้ ขอเซลลี่เด็กอนุบาลแล้วกันนะครับ เอามา reset cooldown Ranger นะครับ cooldown skill นะครับ จัดมาครับ เซลลี่อนุบาลครับ โอ้โห ได้เซลลี่ครูฝึกสัตว์ป่าครับ โอ้โห แล้วตัวนี้ก็ถือว่า ใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ผมไม่ใช้นะครับ ก็ถือว่าออกอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูอีกรอบสองดีกว่านะครับ เผื่อเซลลี่เด็กอนุบาลจะออกนะครับ เพราะว่าเซลลี่ครูฝึกสัตว์ก็ออกมาแล้วนะครับ จัดมา โอ้โห ประธาน เค เอส เอ็ม จบแล้วนะครับ นี่ครับ เซลลี่ครูฝึกสัตว์ป่านะครับ ล็อกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปตีบัวกันก่อนนะครับ นี่ครับ กบพร้อมครับ ตีบัวเข้าไป อ่า แม็กแล้วครับตอนนี้ ก็ยังสลับเป็น hyper ไม่ได้นะครับ ขาดจุติอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวขอออกไปเล่น พี วี พี กันสัก หน่อยดีกว่านะครับ นี่ครับ ตอนนี้อยู่ Master สามแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ก็ ไอ ดี หลักก็ขึ้นมา Master ได้แล้วนะครับ อ่า มาดูทีมนี้ครับ คู่ต่อสู้ทีมแรกของเรานะครับ มีอลิติกิ มีเจสสิก้าแสงด้วยนะครับ มีตัวบินด้วยนะครับ หลังจากที่ผม ปั้นโคเนียมาเทเลสึนะครับ อ่ะบวกสิบเก้าแล้วนะครับ ทำให้ทีมผมแข็งแกร่งขึ้นนะครับ รู้สึกว่าจะยื้อได้นานขึ้นนะครับ เพราะว่าโคเนียมาเทเลสึนี้ตัวมันเองก็ถึกอยู่แล้วนะครับ skill ก็ดีนะครับ ความสามารถ hyper ก็ดีนะครับ คือครบเครื่องนะครับตัวนี้ คือขาดกบม่วงอีกแค่ตัวเดียวนะครับ เดือนหน้าเดือนธันวาคมเนี่ย ผมจะรีบไต่หอคอยเลยนะครับ เพื่อไปเอากบม่วงมาตีบวกให้ครบ ยี่สิบ ตัวนะครับ จะได้เป็น Hyper Master นะครับ เป็นธาตุแสงตัวแรกนะครับที่ max ในดีหลักนะครับ โอ้โหตอนนี้ก็ สู้กันอยู่นะครับ ไอดีหลักก็ ยังเฝ้ารอตัวชนอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ตัวเกม จะเอาตัวชนมาให้ไอดีหลักนะครับ เพราะว่าเปิดไปหลายรอบแล้วตัวชนก็ไม่ได้ตัวเก่งๆเลยนะครับ ก็ ต้องรอดูนะครับ เดือนหน้าโคโลโบนะครับ อาจจะนะครับ ผมใช้คำว่าอาจจะนะครับ อาจจะมีตัวชนเก่งๆโผล่มานะครับ เดือนหน้า คือถ้าไม่มีก็ คงไม่ได้เปิดนะครับ เพราะว่า รอลุ้นเกียร์ดีกว่านะครับ หาอุปกรณ์มาใส่ เพิ่มความแข็งแกร่ง ให้ตัว Ranger ที่มีอยู่ในตอนนี้ดีกว่านะครับ โอ้โห รอบนี้ยื้อกันนานเลยครับ อ่า ศัตรูตายเรียบแล้วครับ โอ้ ยังมีสู้ครับ นี่ครับ อลิสติกิ Hyper Master ครับ <laughs> นี่ครับ โดนสองทีตายเลยครับ อ่า รอบแรกเก็บชัยชนะมาได้นะครับ มาดูรอบที่สองนะครับ คนไทยข้ามไปก่อนนะครับ คือบนลีก Master เนี่ย คนไทยก็เยอะอยู่นะครับ Master สามเนี่ย แถมมีแต่ตัวโหดๆครับ มีแต่คนโหดๆนะครับ คนไทย โอ้โห ทีมนี้ มีตัวบินสองตัวนะครับ บ่าวโยมิแม็กแล้วด้วยนะครับ มีขัดเล่สามตัวนะครับ โยมิ ดุริยางจระเข้นะครับ โอ้ มีโกดอท ข้ามป่วนสตันด้วยนะครับ อ่ะ ทีมนี้ครบเครื่องมากครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ โอ้ยมีบิวด้วยครับ มีแมสไรเดอร์บิวด้วยนะครับ เป็นตัวที่ผมชอบเหมือนกันนะครับแมสไรเดอร์บิวเนี่ย เสียดายนะครับ ไอ ดี สองผมมีอยู่นะครับแมสไรเดอร์บิวแต่เลเวล แค่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ก็ไม่มีจุติ ที่จะอัพเป็นร่าง hyper นะครับ ก็เลยไม่ได้ทำ max นะครับ โอ้โห แต่มาดูตอนนี้กันครับ โอ้โห โกดอทข้ามไปถึงหน้าป้อมแล้วครับ ปวดจริงๆครับเจ้าโกดอท โอ้โห ถือว่า Ranger เขาดีนะครับ โกดอท มีโซนิกด้วยนะครับ ความเร็วแสงโซนิก มีแมดเดอร์บิลนะครับจระเข้ดุริยางโยมิแม็ก ตัวบินสองตัวด้วยนะครับ ใช้ดาวินชีด้วยนะครับศัตรู แต่ดูเหมือนว่าทีมเราจะดันได้นะครับ อ่า ศัตรูเริ่มปล่อยตัวออกมาน้อยแล้วครับ เพราะว่าผมดันได้นะครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ชนะได้ครับ คือทีมศัตรูอย่างโหดนะครับ มาดูรอบที่สามกันดีกว่านะครับ โอ้โห ทีมนี้ ถ้าแสงธาตุมืด โอ้โห เยอะเกินนะครับ ขอรีดีกว่านะครับ รีทิ้งดีกว่านะครับ เจอแคลิสผมไม่สู้นะครับ โอ้โห ทีมนี้ ตัวบินแม็กครับ แต่มันเป็นตัวบินที่โหดที่สุดด้วยนะครับ เซรีแม่มด ผมก็จะไปปรับทีมนิดหน่อยนะครับ โดยการ เอา บอสปราบผีนะครับ อ่า มาช่วยกันบินนะครับ ใช้ตัวกันบินสองตัวเลยนะครับ เพราะว่าเจอเซรีแม่มดแม็กนะครับ ตัวกันบินตัวเดียวเอาไม่อยู่แน่นอนนะครับ แต่ Ranger ภาคพื้นเขาก็ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับ โอ้โห ไปดูครับ อ่า เจอคีก็ปิวเหมือนกันนะครับ ตัวบิน นี่ขนาดร่างแม็กนะครับ เพราะว่าผมใช้กันบินสองตัวนะครับ ช่วยกันยิง ตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงตัวบินแล้วนะครับ เพราะว่า ตัวการบินเราเอาอยู่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ใส่เล่นตัวพักพื้นนะครับ ตัวพักพื้นก็เหมือนจะดันได้แล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า พายุติดเกาหลีนะครับ พัดมาก็ติดเกาหลีนะครับ คือเกาหลีนี่เป็นตัวโคลัมโบชุดแรกเลยนะครับ ที่ผม เริ่มเล่นนะครับ ก็ยังใช้อยู่นะครับ เกาหลีกับลีน่านะครับ เพราะว่า ตัวชนผมไม่มีตัวเก่งๆเลยนะครับ ก็เลยใช้เกาหลีมาอย่างเรื่อยเรื่อยๆนะครับ ใช้แค่เวลร้อยสี่สิบนะครับ เกาหลี ใช้ร่าง hyper นะครับ เพื่อกันพายุนะครับ ร่าง hyper โอ้โห คาริสหนีนะครับ มาดูรอบสุดท้ายกันแล้วนะครับ วันนี้ก็เปิดตั๋วกาชาได้ เซรีกูฝึกสัตว์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ อ่า ทีมนี้มีตัวบินครับ จัดเลยนะครับ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ บนลีกมาสเตอร์สามนะครับ ใน ไอ ดี หลัก โอ้โห ดูไปแล้วสัปดาห์นี้น่าจะจบได้นะครับ ลีกมาสเตอร์ โอ้โห ศัตรูมีอลิติกิด้วยนะครับ ตัว reset skill นะครับ คือผมอยากได้เซรีเดอนุบาลนะครับ คือ skill ก็จะคล้ายๆอลิติกิอยู่แล้วนะครับ reset ให้เพื่อนๆนะครับ ใช้ skill นะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ อ่า โอ้โห ดูไปแล้วครับ ดูไปแล้วตัวบินตัวนี้ ตายยากกว่าตัวบินเมื่อกี้นี่อีกนะครับ ขนาดตัวเมื่อกี้มัน max นะนะครับ ตัวนี้เลเวลแค่สองร้อยยี่สิบนะครับ โอ้โห ตายยากจริงๆนะครับ โอ้โห เหลือป้อมเหลือหกแล้วนะครับ โอ้ย เกือบนะครับ เกือบไปนะครับ อ่าดันได้แบบนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้ น่าจะเก็บชัยชนะได้นะครับ โอ้โหบอทยังสู้ครับ ยังติดเกาหลีอยู่นะครับ เรียบร้อยครับ อ่า ครับวันนี้ก็มาเล่นให้ดูกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ สำหรับเปิดตัวกาชานะครับ ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ